สาม เคล็ดลับดื่มน้ำอย่างถูกวิธี ช่วยให้ไตแข็งแรง ชะลอไตเสื่อม คุณหมอมักได้รับคำถามจากหลายคนว่า รู้ว่าต้องดื่มน้ำแต่ไม่แน่ใจว่าควรดื่มอย่างไรถึงจะดีต่อไต วันนี้เราจะมาแบ่งปัน สาม ข้อแนะนำง่ายๆ แต่สำคัญที่จะช่วยให้คุณดูแลไตได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่ง ดื่มน้ำให้เพียงพอ และเลือกน้ำให้ถูกต้อง ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำราคาแพงหรือมีลูกเล่นอะไร น้ำเปล่าบริสุทธิ์คือน้ำที่ดีที่สุดสำหรับไต หลักทั่วไปคือดื่มให้ได้ประมาณ สอง ลิตรต่อวัน ยกเว้นกรณีที่แพทย์มีคำแนะนำเฉพาะหรือขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวของแต่ละคน เพื่อให้ไตขับของเสียได้มีประสิทธิภาพ และลดการสะสมของสารพิษ สอง หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มหวาน น้ำอัดลม ชาเขียวพร้อมดื่ม เครื่องดื่มชูกำลัง สิ่งเหล่านี้มีน้ำตาลและสารเติมแต่งจำนวนมาก ซึ่งหากดื่มเป็นประจำอาจทำให้ไตทำงานหนักขึ้น และเสี่ยงต่อการเสื่อมของไต สาม ระวังการดื่มน้ำสมุนไพร แม้ว่าจะดูเหมือนดีต่อสุขภาพ แต่อย่าลืมว่าไม่ใช่น้ำสมุนไพรทุกชนิดจะปลอดภัยกับไต บางสูตรมีสารออกฤทธิ์แรง หรือมีพิษสะสม หากใช้ไม่ถูกวิธีอาจทำลายเซลล์ไตได้ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อน เลือกใช้น้ำสมุนไพรใดๆ โดยเฉพาะพวกที่อ้างสรรพคุณ ล้างพิษหรือล้างไต เพียงแค่เริ่มจากการเปลี่ยนนิสัยการดื่มน้ำให้ถูกต้อง ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดีในการดูแลไต และป้องกันไตเสื่อมในระยะยาว Neysure ร่วมดูแลสุขภาพไตในทุกๆวันไปกับผู้เชี่ยวชาญ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับสาระสุขภาพดีๆ เพิ่มเติมนะคะ